อนุญาตให้ใครเป็นลมทั้งสิ้นคนไหนยังไม่ได้ทานข้าวยกมือขึ้น สมน้ำหน้า <laughs> ทีนี้ไม่มีแช่งครับแต่ก็ชม ดีมากลูกยืนยิ้มแบบเด็กไม่บายอ่ะนะฮะ ยืนยิ้มสบายสบายเพราะอะไรครับ วันนี้เป็นสุดยอดของคนที่เป็นเนตรนารี เพราะลูกเสือเขาเข้ามาแล้วปลอดภัย 100% เนตรนารีก็เช่นเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวประกอบพิธีเปิดเสร็จเดี๋ยวก็จะเจอ ต่อไปนี้เรียกคนที่สวมหมวกสีเหลืองสวมเสื้อสีเขียวนะครับสีเขียวธรรมดา ว่าพี่เบิร์ต เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันอายุใกล้เคียงกัน พี่เบิร์ตตชดอยู่ที่สถานีวิทยุตชดเป็นตชดที่นี่แต่ไปจัดรายการวิทยุ ต่อจากนี้ไปจะต้องเป็นแฟนเพลง นะครับตชด104นะครับไม่ใช่101ถ้า101จะถึงอุดรขอนแก่น มี104ครับ ในบรรยากาศอย่างนี้ เราจะได้เข้าสู่กิจกรรม อันยิ่งใหญ่ของเยาวชนคนไหนมาเข้าค่ายแห่งนี้ ก็จะมีอายุ100 ปีผ่านเว้นแต่ตายซะก่อน นะครับคนไหนมาที่นี่เนี่ยอวยพรให้ได้อายุ100 ปีผ่านอย่าตายหยาบตายโลนนะครับ เอาละครับจากนี้ไปท่านอาจารย์จะได้มอบหมายคนหนึ่งคนใดมาปฏิบัติหน้าที่ ประกอบกิจกรรมนั่นก็คือประกอบพิธีเปิดค่ายพักแรม นะครับ ลูกๆมาต่อเลยครับจัดแถวเลยครับ
เอาเชิญทางนี้กัน
ตรง โรงเรียนเดียวกัน
เอาโรงเรียนเดียวกันเข้าไปเลยเลยครับเร็ว
อ้าวหุ้นครับ
ขยาย
โรงเรียนกันหุ้นเดี๋ยวจะขาดหุ้น ดีมาก
เอาเข้าไป
อ้าวเชิญครับอาจารย์ครับเชิญ
อย่าให้ขาดหุ้นนะ ครับก็ขอขอบคุณ นะครับนะที่พูดคุยกับเราเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้มาสันทนาการบันเทิงกับพวกเรายินดีต้อนรับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เบิร์ตตชดหน่อยครับ คนนี้แหละครับเดี๋ยวจะสร้างความบันเทิงให้กับเรานะครับ นักจัดรายการของสถานีวิทยุ